รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผม
ยอนจิ้วจิ้วจิ้ววันนี้พาทุกท่านไปพักผ่อนกันที่นี่เลย
อาอยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่า
ในกาตาร์ครับ ไป โรงแรมโรงแรม
สักครู่นะทุกคนอยากจะบอกอย่างนึงนะว่า
โอน
อ๋อ อ่าสักครู่ เอาแล้วอ่ะ
เสนอรายการ และนี่คือเซียน
ขอคำใบ้มาหน่อยฮะ
เรา
คำใบ้มาหน่อย
เราโซเม
คำใบ้มาหน่อย
มาแล้วมาแล้วอะไรนะ
คำใบ้มาหน่อย
ไม่เหรอได้เลย
อืม
โอน
อะไรนะ
โอนโอน
อ๋อ หาสักครู่
เอาเลย
เอาแล้วอะไร
อีบีตัวนี้ไอเสือเรื่องเสือตัวนี้อ่ะ ใช่หนูโดนหนูโดนแน่หนูโดนแน่
กิน อะไร อะไรของเราวพลวะ
ผมจับได้ว่า หนูอยู่ห้อง แต่เขาแต่ครูจะห้องนี้หรือเปล่า
ทำอะไร
เนี่ยอ่ะ ดูให้
นี่แน
เดี๋ยว่ผมยกให้นะ
ว่าผมหา
ผมก็ตกใจนะ
ผมแอบบ้านผมแอบบ้าน น้องพล ย้อน
มา เริ่มเริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ขอคำใบ้ครับ
เอ่ออยู่ข้างนอกครับข้างนอก
ขอคำใบ้ครับ
ข้างนอกครับ
อะไรนะ
ข้างนอกครับ
โอเค
ข้างนอก
แล้วก็คือ สักครู่หนึ่งนะ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
กูรู้แล้วว่า
อยู่ข้าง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  ที่หนึ่ง มันจะมีชื่อว่า
นะฮะ
iPhone เก้า อยู่ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ หาเอา
โอเค ได้อยู่ชั้นหนึ่งเหรอ
พีทครับผมอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกเหรอข้างนอกนอกไหนอ่ะนอก
อ๋อ
นอกภาคสถานเหรอยอก
อืม ข้างนอก ข้างนอกที่เราออกมา อืม บอกได้แค่นี้แหละ
อ๋อ
เชิญหา
โอเคครับ ผมรู้ ผมรู้แล้วว่าข้างไหน ผมรู้ว่าข้างไหน นะครับผม ผมรู้แล้วว่า อันนี้ไอโฟนจับยากไปนิด จับยากไปหน่อยนะฮะไม่เป็นไร เราเล่นไงเพื่อความบันเทิงนะฮะ
อยู่ข้างๆ ข้างๆประตูหรือเปล่า ลองออกมาแล้วก็จะหาผมนะฮะ หาที่มันมีชื่อว่า iPhone เก้าอะไรอ่ะ
โอ้
หาให้เจอ
ใช่ นะครับอยู่ที่ไหนไม่รู้ อยู่ที่ไหนไม่รู้
<laughs> ข้างนอกครับ ข้างนอก หาคำว่า iPhone เก้า ให้เจอ
อยู่ที่ไหนไม่รู้ห้ามบอก location นะ อยู่ที่ไหนไม่รู้อยู่ที่ไหนไม่รู้ อยู่ที่ไหนไม่รู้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 
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับน้องพล
นะฮะ อยู่ตรงไหน อยู่ในบริเวณสระน้ำ
อ่า อันนี้ไม่ อันนั้นไม่เจอผมแน่ๆครับ ไว้ไว้ไว้น้องพลดูนี่ ดูสินี้ น้องพลดูตรงนี้ ตรงข้างนอก ข้างนอกสุด กระโดดลงมา กระโดดลงมา แล้วจะเจอผม
เออรู้แล้วรู้แล้ว
หน่อย
อยากจะบอกไม่รู้อ่ะ
น้องพลลองออกมาข้างนอกให้สุดเลย แล้วก็กระโดดลงมา
ชั้นหนึ่งเหรอ
อืม ใช่
แล้วจะบอกตรงนี้นะ มิสเตอร์เสือ เฮ้ย เอ็กขึ้น มา เจ็ดเจ็ด
อืม
โอ้ my god นี่นี่อยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหม
อืม อยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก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 อาคารนี้อะเนาะเฮ้ ใช่ไหม
ไม่ใช่ข้างนอกอาคารนี้ดิ
ไม่รู้
ไม่ใช่ข้างนอกดิ เป็นข้างนอกข้าม ข้ามแบบว่าออกมาเลยอะไรเงี้ย
ข้างอะไรนะ
คำใบ้ก็คือผมอยู่ข้ามต้นไม้ครับ
ข้างมา
อยู่ข้างต้นไม้
ต้นไม้เหรอ ต้นไม้เหรอ
อืม ต้นไม้ไหน ลองหาเอาเอง มันจะเจอคำว่า iPhone เก้า บริเวณนั้นแหละ
ผมไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะว่าคืออะไร
โอเค โอเค ให้โอกาสแล้วกันเอาใหม่นะ
ผมบอกตรงนี้นะครับว่า
ให้โอกาส เอาใหม่ มา
เอาใหม่ก็ได้ไอโฟนกลับมาในชั้นหนึ่งรอบนี้บลือครับรอบนี้บลือแล้วกัน
นี่ไงผมออกมาตรงนั้นน่ะ
เออ รอบนี้บลือแล้วกันมาซ่อนในนี้มาพร้อมนะไอโฟน
อ๋อครับ
มาผมผมเดี๋ยวผมตามหาให้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบเอายังไอโฟน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอายัง
คำใบ้คำใบ้ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
อยู่ในพุ่มไม้เหมือนเราอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ได้แบบว่าที่น้องพลบอกว่าอยู่ในระเบียงนะไม่ใช่ อืม
ใช่ไหม
อืมอยู่ข้างต้นไม้แหละ
นอกอาคารเปล่า
อยู่
อยู่นอกอาคารไหม
ไม่ได้อยู่นอกอาคารนะครับ อยู่นอก ข้างนอกเลยอ่ะ ข้างๆลูกโป่งอ่ะมันจะมีลูกโป่งอยู่
อยู่ข้างนอก
มันจะมีต้นไม้อยู่ มีต้นไม้อยู่
ตรงลูกโป่ง ตรงลูกโป่งใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นแบบว่าต้นไม้อะไรอ่ะต้นไม้
ฉันรู้นะ อืม ตรงลูกโป่งใช่ไหม
หาคำว่า iPhone ไนน์ เก้าให้เจอมานี่มานี่น้องพลมันอยู่นี่ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนหา iPhone ไนน์หาคำว่าหาชื่อคำว่า iPhone ไนน์ เก้าให้เจอตรงนี้แหละ ตรง ขวาขวาตรงขวาตรงซ้ายตรงซ้ายน้องพลตรงซ้าย
บริเวณนี้
ตรงซ้าย
เขา
ตรงซ้ายละ
นี่หรอ
ตรงซ้ายตรงนี้ อีกอีกอันอีกเรื่องนึง
ตรงนี้หรอ
อืมใช่ใช่แล้วก็หาเลย ไอ้น้องพลตรงนี้
ไม่รู้
สีเขียว สีเขียวอืม
นี่หรอ
อืมแล้วก็หาหาคำว่า iPhone ไนน์ เก้าให้เจอ
เอาไม่รู้แล้ว ตรงบริเวณนี้ก็ไม่ใช่
น้องพลหาเจอหาเจอ อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละอยู่ผมอยู่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละผมอยู่ตรงนี้แหละ
จะ นะ ไม่
น้องพล
จะ
น้องพลน้องพลหามาอยู่ตรงนี้เลย
อ่ะ ขีพัฒพัฒนาภา เขาเป็นคนชอบ ดีเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนเขาเป็นคนเซล
น้องพลน้องพลน้องพลอยู่นี่อยู่นี่
ไม่เห็นนะฮะ ไหนว่า เขาบอกว่าคุณโฟนเขาเป็นคนดี ครับว่า ดี คนดี
หาจะจะเจอหาผมเจอไหม
ไม่เจอ
อ่า
งั้นไอโฟนหาผมไม่
ยังกระโดดนะกระโดดผมกระโดดให้แล้ว ว่าอยู่ตรงไหน ผมกระโดดให้แล้ว หาเจอ
โอเค
อยู่บริเวณนี้แหละ
ไปดู อยู่ในนี้เหรอ
อืม
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่า รอบนี้ถือว่าอันนี้ถือว่าโฟนรอดนะ
อืม หาผมยากนะ
เอาไม่จะบุ
เอ๊ะน้องพลน้องพลมานี่มานี่ ผมอยู่ตรงนี้ น้องพลน้องพลผมอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงไหน
ตรงนี้ไอ้จุย
นะ ไอ้ ว่าต่อไปเดี๋ยว โฟนจะเป็นนะครับผู้ที่ตามหาผมไม่ได้นะครับไอโฟนมา
แต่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 รอบนี้รอบนี้หาในห้องนะ ในห้อง ไปในห้องครับ
บริเวณนี้ ก็ได้คุณ
โอเค
บริเวณนี้ก็ได้
โอเค มา หนึ่ง
มา
สอง
ตอนแอบ
สาม สาม สี่ ห้า หก
ห้าม
เจ็ด
โกงนะ
แปด เก้า
รอบนี้
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ผมหาละ
อ่ะผมใบ้ให้ล็อก
<laughs> มา น้องคนหาผมบ้าน ตรงนี้แหละ
มา บริเวณนี้ก็ได้มา หนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสอง สาม หกเจ็ดแปด มาแล้วนะไป เอา อยู่เหรอ ไปเลย
อยู่ร้านค้าคำใบ้ร้านค้า
อะไรนะ
ร้านค้าที่มันมีไอ้ขนมอะไรอ่ะ
อะไรนะ ร้านค้าเหรอ อ๋อ
<laughs>
ว่ามึงอยู่
ตรงขนมอ่ะที่มันมีคำว่ารูมอะไรอ่ะ
ว่ามึงอยู่ไหน
ฝนจะหาผมเจอไหม <laughs> โอเค พอ
หมูตอบได้แล้ว เห็นไหม
อาวันนี้
เอามา ต่อไปมาเริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
โอ้
สิบสาม สิบสี่
ย
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ไปให้เลยโอ้ โอ้โอ้โอ้
ชาญา
โก มึงนะมึงนะมึงนะ
โอเค ทุกคน
ไป ไป หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไอโฟนบาย
ตรงคำตรงที่มันมีคำว่าออฟฟิศอะไรอ่ะ ตรงคำที่มันมีออฟฟิศอะไรอ่ะ
โอ้โหมา
หาเอา
เออใช่รู้แหละ ว่าคุณบอส คุณไอโฟนครับ ถูกว่าเซกล่องลับทำไหมครับ
คำอะไรนะ
เซกล่องลับจะทำไหมแบบเนี้ย
ไม่ครับ งั้นหาผมไม่เจอหาผมไม่เจอต่อ
เพราะว่า เพราะว่าผมเซียนมากแต่นะครับผมจะเซียนนะเพราะว่าคุณนะครับ
อ่าน้องคนน้องคนหาต่อดิ
เพราะคุณนั้นเป็นคนที่ นะครับ เพราะคุณนั้นเป็นคนที่เออเอ้า
น้องคนหาคำว่าออฟฟิศให้เจอ
ออฟฟิศ
ที่มันมีคอมพิวเตอร์ด้วยอ่ะ
อยู่อยู่ในนี้เหรออยู่ในสนามนี้เหรอ
ไม่ใช่อยู่ข้างนอกอยู่นอกสนาม
อ่า รู้รู้เพราะมันจะมี booking office ด้วย นะครับผม เข้ามา
บุ้งกี
แต่ทุก
หาผมเจอไหมล่ะ
ไม่ใช้
จะหาผมเจอไหมล่ะน้องคน
ผมก็ไม่รู้ เอา ได้เอาปืนมาแป๊บนึง
เฮ้ย ผมรู้แล้วแหละไม่ อ่า
แก
หาผมไม่เจอตึงตึงตึง
ส่วนไหน เนี่ยคันห้องพักเหรอ
อะไรนะ
ออฟฟิศในห้องพักเหรอ
ใช่ตรงคอมนี่แหละ รู้เลยว่าตรงไหน ตรงที่มันมีคอมพิวเตอร์อะไรอ่ะ แล้วก็มีกระจกอ่ะที่มันเหมือนแบบว่าต่อแถวอะไรอ่ะ บายให้แค่นี้แหละจบ
อยู่ชั้นที่ สี่
อยู่ในตรงนี้แหละอยู่ในอยู่ในข้างนอกสนาม
แต่แต่อยู่ในในห้องพักใช่ไหมในอาคารห้องพัก
อืมแล้วตอนนี้เราวนอยู่ที่โรงแรมใช่ไหม
โรงแรมเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อยู่ตรงนี้ อารมณ์ท้ายคำ
นอกสนาม
อืม สนาม สนาม สนามที่มันมีไอ้ตรงปืนสนีมด้วยอะ ที่ผมกำลังถือปืนสนีมอยู่
ปืนสนีหมอ
อืม สลีม
ในสนามหรือที่สนามกาตาร์ใช่ไหมที่จัดฟุตบอลโลก
ใช่ แต่ว่าอยู่ข้างนอกสนาม ตรงไหนก็ไม่รู้ หาผมเอาให้เจอแล้วกัน
ก็เอาครับ ถูกต้องนะครับถูกต้อง
หาผมไม่เจอ
ให้ให้เจอครับ ผมให้นึกถึงตอนนี้เลยครับ ให้ให้ให้ถ้าถ้าหาได้ให้รักคุณนะครับ